บริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์ โดยคุณชัยวัฒน์ มิ่งไม้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมกับคุณแจ็ค เดอะโกสท์ บอสใหญ่แห่งคอมมูนิตี้ด้านสยองขวัญอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่าง The Ghost Radio เปิดตัวโปรเจกต์ภาพยนตร์สยองขวัญ Ghost Light เพื่อขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ เนื่องจากภาพยนตร์ไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแนวสยองขวัญและคอมเมดี้ ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งในไทยและอาเซียน
จริงจุดเริ่มต้น Ghost Light ก็ เป็นผมไปจีบพี่แจ๊ค แล้วก็ ชวนกันร่วมทำธุรกิจที่เราคิดว่าเราต้องการคนที่ถนัดในเรื่องผี แล้วต่อจากนั้นผมก็เลยเริ่มไปจีบพี่โขมแล้วก็พี่อ้น มาช่วยกันทำ Ghost Light ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำแต่หนังสยองขวัญ
ใช่
ทำหนังผีก็เน้นความจริงจังใช่ไหมฮะแจ็ค
จริงจังครับ ทำหนังผีจริงจัง
ก็ ครับจุดเริ่มต้นก็คือเราชวนกันมาแหละครับคนที่มีความสามารถ แต่ละด้านเพื่อจะขับดันหนังผี ที่พยายามจะทำให้มีคุณภาพที่สุดกับหนังผีไทย กับ Ghost Light
ก็คงจะเป็นเรื่องของ หนังผีที่สร้างมาจาก based on true story แหละครับเป็นเรื่องเล่าที่มีคนโทรมาเล่าจริงในรายการผีรายการหนึ่งซึ่งตอนที่เขาโทรมาเล่าครับมันให้อรรถรสความน่ากลัวแล้วก็คนที่ฟังอยู่นะตอนนั้นเนี่ยบอกเฮ้ยเรื่องนี้น่าทำเป็นหนังนะเรื่องนู้นน่าทำเป็นหนังนะจนวันนี้ครับมันกลายเป็นโปรเจกต์นี้ออกมาผมว่าจุดแข็งของเราคือผมว่ามันเรื่องของ เรื่องที่มันถูกสร้างมาจาก เรื่องเล่าจริงๆแล้วก็ในส่วนของทีมงาน production ทีมงานผู้กำกับของเราอันเนี้ยมั่นใจได้ครับก็ต้องมีติดความเป็น The Ghost อยู่ในนั้นนะแต่เรื่องทั้งหมดเลยมันถูกปูมาที่เรื่องเล่าโดยตรงอาจจะไม่ได้เปิดมาจากเป็น The Ghost Radio คงไม่ได้เป็นอย่างนั้น
โดยเนื้อเรื่องฮะโดย story ของมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่ผมว่า jump scare เด็กไปเลยอะ
อืม
เพราะว่ามันแค่ฟัง มันถูก proof มาแล้วว่าแค่ฟังปุ๊บมันก็ อย่างเรื่องที่เราเลือกมานี่คือเรื่องข้างบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนที่ถูกผี หลอกอยู่4 ปีนะฮะกับ4 ปีกับบ้านหลังหนึ่งที่เขาซื้อแล้วเขาถอยไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันมี detail เงื่อนไขเยอะมากที่บางทีเราว่า คือผมไม่ได้ปฏิเสธ jump scare นะเพียงแต่ว่าเท่าที่ฟังเรื่องเล่าอย่าลืมว่าเวลาเราฟังใน ทางวิทยุอะฮะฟังใน Ghost Radio อะไรก็แล้วแต่มันไม่มี jump scare นะแต่ทำไมมันน่ากลัวแสดงว่าเนื้อเรื่องอะมันน่ากลัว เหตุและผลของมันน่ากลัว คือหัวใจของเรื่องมันเป็นเรื่องของครอบครัวครับครอบครัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคน ที่กำลังจะมีครอบครัวใหม่กำลังจะเริ่มต้น บ้านยังเป็นความหวัง หนึ่งในชีวิตที่แบบเฮ้ยเราก็อยากมีครอบครัวมีลูกเล็กๆที่กำลังจะคลอดเพราะฉะนั้นการจะซื้อบ้านหลังหนึ่ง มันเป็นเงื่อนไขที่ผมว่ามันเป็นเรื่องทุกคนสัมผัสได้เอาใจช่วยกับบ้านหลังนี้ได้ว่าว่าบ้านหลังนี้มันมีผีอย่างที่บอกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้มันมีผีข้างบ้านมันมี ข้างบ้านมันมีผีและ ก็ชอบมาหาเราซะบ่อยๆเสียด้วยครับครับคือเราผมว่า คอนเซ็ปต์ครับคอนเซ็ปต์แล้วก็ คือผมว่ามันเป็นการกลับมาทำหนังผีกันอีกครั้งหนึ่งอะเนาะสำหรับผมที่ไม่ได้ทำมาหลายปีมากเลยผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ยังรักแล้วก็สนุกสนานกับการทำหนังผีต่อให้มีเยอะขนาดไหนผมยิ่งมองว่ามันเป็นเรื่องดีและที่สำคัญคือถ้าถามว่าแตกต่าง ความแตกต่างมากคือการมันคืองานที่ collab กันของ คนสี่คนที่มุ่งมั่นเหลือเกินในการทำผีมาทั้งชีวิตนะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราก็ยัง เราว่าเราค้นเจอมันว่า ผีอยู่ไหน แน่นอนนะฮะหนังผีประกอบไปด้วยบรรยากาศ หนังผีประกอบไปด้วยบรรยากาศ ยังไม่บอกไม่ได้ว่าตรงไหนแต่ว่าเวลาเดินคุณเดินเข้าไปในหมู่บ้านไหนสักหมู่บ้านหนึ่งมันจะมีสักโซนหนึ่งที่คนน้อยๆนะ มันคือนึกถึงบรรยากาศความรู้สึกของหมู่บ้านแบบนั้น
ก็เอาวางไว้กับพี่แจ็คก็ประมาณ 25-30 ล้าน
ครับ
production นะ
ไม่มากไม่น้อยเกิน
ไม่มากไม่น้อยเลย
แล้วเราคาดหวังกับรายได้เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถ้าบอกว่าหวังคาดหวังรายได้เราคาดหวังอยู่แล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด ก่อนครับแล้วผมว่าถ้าทำออกมาดี คนดูก็จะตอบเราเองว่า รายได้หรือความคาดหวังจะมันเป็นอย่างไรนะครับ
ผมคิดว่าพี่ขมไม่ได้กำกับหนังอย่างนี้มานานผมว่าครั้งนี้เขาคงอยากจะปล่อยของนะครับ
ครับ
พี่ขมปล่อยของแน่นอน
เล่นด้วยไหมคะเรื่องนี้
อยู่ที่ผู้กำกับเลยครับผมว่าถ้าจะให้เนื้อเรื่องมันไม่ตลกอะครับอย่าเอาผมไปออกเลยถ้าผมไปออกมันจะไม่ซีเรียสละ ตลกละ
คือผมว่าความเป็น ในครอบครัวมันมีทุกความรู้สึกอย่างนี้มันมีทุกความรู้สึกแล้วก็อย่างที่บอกผีตั้ง4 ปีเนาะ โดนผีหลอกอยู่4 ปีอ่ะแล้วข้างบ้านมันก็เหมือนโลกความเป็นจริงที่เราก็มักจะเจอเพื่อนข้างบ้านที่นานานิสัยนะ นั่นแหละครับผมว่าเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีสัดส่วน comedy ไหมมันอาจจะเป็นไปตามเรื่องเป็นไปตามธรรมชาติแต่โดย message แล้วอ่ะมันเป็นหนังสยองขวัญแบบด้วยท่าทีที่ จริงจังผีมันน่ากลัวนะแต่คงมี relax กันบ้างคงมี relax บ้าง ผีอาจจะมายืมน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง casting บ้างไหมคะ
ตอนนี้อยู่ในคดีเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์กันอีกทีดีกว่าครับผมมันมีอยู่ในใจมีอยู่ในใจ เข้าฉาย จนว่าผมมัน
Q3
Q3 ใช่ Q3 หนังผลิตปีนี้แหละ หนังลุยตอนนี้เราเหยียบเดินเครื่องกันเต็มร้อยแล้ว
นู่นเลยครับพี่
ก็ฝากโปรเจกต์ GhostLight แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องแรกข้างบ้านนะครับ เราทั้ง 4 คน ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าความสามารถของพี่ๆแต่ละท่านที่เรามาช่วยกัน ในโปรเจกต์ GhostLight กับข้างบ้านเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนดู และพวกผมก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้ผลงานออกมาถูกใจผู้ชมที่สุดครับ ฝากข้างบ้านด้วยครับ ฝาก GhostLight ด้วยครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยครับ
โอเค